ในปี 1982 ที่ถนนเป่ยต้า ย่านสีตานในปักกิ่ง มีร้านขายซาลาเปาร้านหนึ่งที่กิจการรุ่งเรืองมาก กลิ่นหอมของซาลาเปาโชยไปทั่วทุกที่ ดึงดูดให้ผู้คนที่เดินผ่านไปมาต้องหยุดแวะชิม อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า เบื้องหลังความสำเร็จนั้นกลับซ่อนกาชญากรรมที่น่าตกใจเอาไว้ ซาลาเปาที่น่าทานเหล่านี้ กลับทำมาจากวัตถุดิบที่ไม่ควรนำมาทำอาหาร เจ้าของร้านที่ดูเหมือนจะเป็นคนอัธยาศัยดี แท้จริงแล้วคือปีศาจในคราบมนุษย์ที่มีมือเปื้อนเลือด นี่คือคดีซาลาเปาไส้เนื้อปริศนาที่สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วประเทศในสมัยนั้น และเช่นเคยครับ ก่อนที่จะไปเจาะลึกคดีลึกลับนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ฤดูร้อนปี 1982 อากาศร้อนอบอ้าวอย่างมาก ผู้คนบนท้องถนนต่างรีบเร่งกลับบ้านเพื่อหลบความร้อน ประมาณ4 โมงเย็น คุณลุงเถียนโซเปิ้ลซึ่งทำงานที่โรงพยาบาลได้เลิกงานเร็วกว่าปกติ เขาคิดว่าอากาศร้อนขนาดนี้ ถ้าให้ภรรยาทำกับข้าวอยู่ที่บ้านคงจะลำบากแย่ เขาจึงตัดสินใจซื้อซาลาเปากลับไปทาน เมื่อเถียนโซเปิลมาถึงร้านซาลาเปาที่ตั้งอยู่ใกล้ถนนเป่ยต้า ย่านสีตาน ก็พบว่ามีคนต่อแถวอยู่เยอะมาก เจ้าของร้านเป็นชายวัยกลางคน อายุประมาณ 40 ปี ทุกคนเรียกเขาว่า เล่าเฝิง เจ้าของร้านทำงานอย่างคล่องแคล่วว่องไว แม้จะมีคนต่อแถวเยอะ แต่เขาก็ยังทักทายและพูดคุยกับทุกคนอย่างเป็นกันเอง เมื่อถึงคิวของเถียนโซเปินเขาซื้อไป10 ลูก ซาลาเปาของที่นี่แป้งบาง ไส้แน่น และราคาก็สมเหตุสมผล เขาหยิบขึ้นมาลูกหนึ่ง บีออกเป็นสองซีก กลิ่นหอมพิเศษของซาลาเปาก็โชยออกมาทันที ชวนให้น่าทานสุดๆ แต่ทว่าเมื่อมองไปที่ไส้ขนมเถียนโสเปิลเห็นคราบน้ำมันสีเหลืองเล็กน้อยทำให้เขาสงสัยว่าไส้ซาลาเปาอาจจะเสียแล้วหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังลองชิมอย่างระมัดระวัง ซาลาเปาอร่อยมาก แต่รสชาติไม่เหมือนเนื้อหมู มันเป็นรสชาติบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกคุ้นเคย แต่นึกไม่ออกในทันทีว่าเป็นอะไร เถียนโซเปินคิดว่าเจ้าของร้านอาจจะใช้เครื่องเทศ หรือส่วนผสมพิเศษบางอย่าง เพื่อทำซาลาเปาที่อร่อยยากจะต้านทานนี้ออกมา แต่แล้วเขาก็สะดุ้งเมื่อฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าทำไมกลิ่นนี้ถึงเหมือนกลิ่นของร่างที่ไร้วิญญาณเลยนะ เถียนโซเป็นทำงานที่โรงพยาบาลจึงคุ้นเคยกับกลิ่นนี้ดี แม้ว่าช่วงนั้นรัฐบาลจะสนับสนุนการฌาปนกิจ แต่ชาวบ้านในท้องถิ่นก็ยังให้ความสำคัญกับพิธีกรรมแบบดั้งเดิม ดังนั้นก่อนจะทำการฌาปนกิจ พวกเขามักจะฝากร่างไว้ที่โรงพยาบาลสักระยะ แล้วค่อยนำกลับไปทำพิธีที่บ้าน กระบวนการนี้มักกินเวลา 2-4 วัน ร่างเหล่านั้นจึงเริ่มมีกลิ่น ทุกครั้งที่เลิกงานและเดินผ่านห้องดับจิต เขามักจะได้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เหล่านั้น ในตอนนั้นกลิ่นในซาลาเปาไม่ได้ชัดเจนมากนัก แต่เนื่องจากเขาทำงานในโรงพยาบาลมานาน จึงไวต่อกลิ่น เถียนโสเปิลรู้สึกสงสัยอย่างมาก แต่เรื่องนี้มันน่าตกใจเกินไป และยังไม่มีผลการตรวจสอบอย่างเป็นทางการ เขาจึงไม่สามารถฟันธงได้ว่าไส้ขนมนั้นทำมาจากเนื้อของมนุษย์จริงหรือไม่ ประจวบเหมาะกับตอนนั้น เสี่ยวหวังซึ่งทำงานที่สถานีตำรวจเฟิงเซิงเดินผ่านมาพอดี เถียนโซเปินรีบเรียกเสี่ยวหวังไว้ และเล่าข้อสันนิษฐานของเขาให้ฟัง แม้เสี่ยวหวังจะเพิ่งอายุ 28 ปี แต่เขาก็มีประสบการณ์การทำงานในสายงานนี้มาหลายปี ดังนั้นหลังจากฟังเรื่องของเถียนโสเปินจบ เสี่ยวหวังรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ธรรมดา จึงรีบรายงานให้หัวหน้าทราบ เมื่อพิจารณาถึงความร้ายแรงของปัญหา หัวหน้าจึงรีบส่งตัวเขาไปที่กรมตำรวจเมืองเพื่อรายงานเพิ่มเติม คนที่พบพวกเขาที่กรมคือคุณเหลียง ตำรวจผู้มากประสบการณ์ หลังจากฟังรายงานจบ คุณเหลียงก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่ไปเก็บตัวอย่างซาลาเปาเพื่อนำมาตรวจสอบทันที วันต่อมาผลการตรวจสอบทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง ผลระบุว่าในตัวอย่างที่ตรวจสอบมีส่วนประกอบของน้ำตาล ไขมัน โปรตีน น้ำเกลืออะนินทรีย์ กรดนิวคลีอิก และไขมันที่ตรงกับโครงสร้างร่างกายมนุษย์ถึง 80% นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ถึง 80%ที่ไส้ซาลาเปานี้ทำมาจากเนื้อของมนุษย์ เนื่องจากเหตุการณ์นี้ร้ายแรงมาก ตำรวจจึงตั้งทีมสืบสวนพิเศษขึ้นมาทันที เพื่อดำเนินการสอบสวน พวกเขาพบว่าร้านที่กำลังขายดี จู่ๆก็หยุดขายไปดื้อๆ เมื่อตำรวจคิดว่าแผนการอาจจะรั่วไหล ในตอนค่ำเล่าเฝิง เจ้าของร้านซาลาเปา ก็พาชายแปลกหน้าคนหนึ่งเข้าไปในร้าน จนถึงกลางดึก จู่ๆก็มีเสียงร้องดังลั่นออกมาจากในร้าน ทีมตำรวจที่ซุ่มดูอยู่ภายนอกจึงรีบพังประตูเข้าไป พวกเขาเห็นชายนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้น ส่วนเล่าเฝิงถือไม้ท่อนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ แม้จะถูกจับได้คาหนังคาเขา แต่เล่าเฝิงยังคงยิ้มอย่างใจเย็น และถามตำรวจว่ามีเรื่องอะไรกัน เมื่อเห็นภาพนี้ตำรวจก็เข้าใจถึงการกระทำผิดของเล่าเฝิง จึงรีบเข้าควบคุมตัวเขาไว้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เริ่มตรวจสอบที่เกิดเหตุ และรวบรวมหลักฐานทันที เมื่อตำรวจเปิดตู้แช่แข็งในครัว พวกเขาพบชิ้นส่วนขาของมนุษย์ที่มีสีเหลืองคล้ำ สิ่งนี้ทำให้แม้แต่ตำรวจที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชนยังต้องรู้สึกคลื่นไส้ ที่มุมลานบ้าน ใต้ถังผักดอง ตำรวจพบร่องรอยการขุดดิน เมื่อขุดลงไปก็พบชิ้นส่วนกระดูกจำนวนมาก และส่วนศีรษะอีก3ชิ้นที่เริ่มย่อยสลาย จากการสอบปากคำของตำรวจ ในที่สุดเล่าเฝิงก็ยอมรับสารภาพ และด้านมืดของร้านซาลาเปาที่มีรสชาติชวนหลงไหล ก็ถูกเปิดเผยออกมาในที่สุด ย้อนกลับไปต้นทศวรรษที่ 80 เล่าเฝิงเปิดร้านซาลาเปาเล็กๆ บนถนนเป่ยต้า ย่านสีตาน เขาทำซาลาเปาประมาณ 300 ลูกต่อวัน เทคนิคการทำไส้ของเขาดีมาก รสชาติซาลาเปาหอมอร่อย แต่ฝีมือการนวดแป้งยังไม่สมบูรณ์นักทำให้รูปร่างซาลาเปาไม่สวยงาม และแป้งมีรสเปรี้ยวนิดๆ ถึงอย่างนั้นกิจการก็ยังไปได้ดี เพื่อนบ้านและคนที่ทำงานละแวกนั้นมักแวะมาซื้อทำให้เขามีรายได้วันละหายร้อยหยวน เช้าวันหนึ่ง เล่าเฝิงตื่นแต่เช้าเหมือนปกติเพื่อทำซาลาเปา ประมาณ6 โมงเช้าซาลาเปาหล็อตแรกก็เสร็จเรียบร้อย เขาเพิ่งจะวางซาลาเปาร้อนๆลงบนโต๊ะ ลูกค้าคนแรกของวันก็ปรากฏตัวขึ้น เป็นชายอายุประมาณ 30 ปี ขี่จักรยานมาจอดหน้าร้าน เขาแต่งตัวซอมซ่อ เชิดหน้าขึ้น แล้วสั่งเล่าเฝิงให้เอาซาลาเปามา4ลูก เล่าเฝิงเห็นลูกค้าก็ต้อนรับอย่างดี คีบซาลาเปาไส้เนื้อ4ลูก ส่งให้ชายคนนั้น ชายคนนั้นรับซาลาเปาไปแล้ว เริ่มกินก่อน โดยยังไม่จ่ายเงิน ในยุค 80 หลายร้านอนุญาตให้ลูกค้ากินก่อน แล้วค่อยจ่ายทีหลังได้ เหล่าเฝิงจึงไม่ได้กังวลว่าจะถูกชักดาบ แต่พฤติกรรมต่อมาของชายคนนั้นทำให้เล่าเฝิงรู้สึกหงุดหงิด ชายคนนั้นบิซาลาเปากินแต่ไส้เนื้อข้างใน แล้วโยนแป้งเปลือกนอกทิ้งลงถังขยะ เล่าเฝิงรู้สึกเสียดายของจึงเตือนเขาว่าอย่ากินทิ้งกินขว้าง พอได้ยินแบบนั้น ชายคนนั้นก็โมโหทันที แล้วบอกเล่าเฝิงว่าอย่ามายุ่งเรื่องของเขา เล่าเฝิงโกรธมากจึงมีปากเสียงกับเขา ชายคนนั้นก็ไม่ยอมแพ้ วิจารณ์ว่าแป้งซาลาเปาของเล่าเฝิงรสชาติแย่ คำพูดนี้จี้ใจดำเล่าเฝิงเข้าอย่างจัง เดิมทีเขาก็รู้สึกไม่มั่นใจเรื่องรูปร่างซาลาเปาของตัวเองอยู่แล้ว พอมาโดนวิจารณ์ว่าไม่อร่อยแบบนี้ เขารู้สึกเหมือนโดนหยาม เขาจึงขาดสติคว้าพลั่วที่อยู่ใกล้มือฟาดเข้าใส่ชายคนนั้นทันที ชายขี่จักรยานก้มหัวหลบ แต่ก็ถูกพลั่วฟาดเข้าที่ท้ายทอยอย่างจัง จนเขาล้มลงไปกองกับพื้นทันที เล่าเฝิงคิดว่าชายคนนั้นแค่สลบไปชั่วครู่ เขาจึงจับชายคนนั้นนั่งฟุบไว้กับโต๊ะเล็กๆในร้าน คนภายนอกมองเข้ามา ก็คิดว่าเขาแค่นั่งหลับอยู่ที่โต๊ะ แต่จนกระทั่งเล่าเฝิงขายซาลาเปาหมด ชายขี่จักรยานก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ เล่าเฝิงเห็นท่าไม่ดีจึงเข้าไปเขย่าตัว แต่ร่างกายของชายคนนั้นเย็นเฉียบ แขนห้อยตกลงพื้น และไม่มีการตอบสนองใด ๆ อีกแล้ว เล่าเฝิงข่มความกลัว แล้วลองเช็คลมหายใจด้วยมือที่สั่นเทา ก็พบว่าชายคนนั้นได้เสียชีวิตแล้ว เขาตะลึงงันเมื่อรู้ตัวว่าได้พรากชีวิตคนอื่นไป เล่าเฝิงพยายามรวบรวมสติ ย้ายร่างและจักรยานไปไว้หลังบ้าน ใช้ผ้าใบกันน้ำห่อไว้อย่างแน่นหนา แล้วซ่อนไว้หลังประตู พอจัดการทุกอย่างเสร็จ เขาก็แสร้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และขายซาลาเปาต่อไป แต่ตลอดทั้งวันนั้น เล่าเฝิงใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวง จนถึงตอนค่ำเขาถึงเริ่มคิดหาวิธีจัดการกับร่างนั้น ตอนแรกเขาตั้งใจจะหาที่ฝัง แต่ก็กลัวคนมาเห็น เขาคิดจะแยกชิ้นส่วนแล้วทยอยขนออกไปทิ้งทีละนิด แต่การออกไปข้างนอกตอนกลางคืน ก็เสี่ยงที่จะเจอคน และถ้าโดนตรวจค้นความก็จะแตก ความคิดชั่วร้ายแวบเข้ามาในหัวของเขา ถ้าเอาออกไปไม่ได้ ก็มีแค่วิธีเดียว คือทำเป็นไส้ซาลาเปาแล้วขายออกไป คิดได้ดังนั้น เล่าเฝิงก็ตัดสินใจลงมือทำตามแผนอันโหดร้าย เขาถอดเสื้อผ้าของเหยื่อออก ยกขึ้นโต๊ะ จากนั้นก็จัดการเตรียมวัตถุดิบเหมือนที่ทำกับเนื้อหมูทั่วไป เขาใส่เครื่องเทศและเหล้าจำนวนมาก เพื่อกลบกลิ่นดั้งเดิม ชิ้นส่วนภายในถูกนำไปเจียวเป็นไขมันสีเหลือง ส่วนที่เหลือและเศษกระดูก ถูกฝังไว้ที่มุมตะวันตกเฉียงใต้ของลานบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาเจอ เขายังเอาถังผักดองวางทับจุดที่ฝังไว้ วันรุ่งขึ้น เล่าเฝิงวางชามใบใหญ่ ใส่ไส้เนื้อที่ผสมเสร็จแล้วไว้บนโต๊ะ เติมน้ำมัน เกลือ ซีอิ๊ว และต้นหอม หลังจากทำเสร็จ เขายังไม่วางใจ จึงลองชิมไส้เนื้อดูเล็กน้อย ซึ่งรสชาติมันก็ไม่เหมือนเนื้อหมูเสียทีเดียว เขาจึงเติมมันหมูลงไปอีกถัง พร้อมกับพริกไทยและเหล้าอีกชามใหญ่ เมื่อชิมอีกครั้ง ก็ไม่พบกลิ่นสาบของมนุษย์แล้ว รสชาติตอนนี้หอมอร่อยเหมือนเนื้อหมูไม่มีผิด ดังนั้นในวันต่อมาเล่าเฝิงจึงเริ่มขายซาลาเปาไส้เนื้อมนุษย์ ตอนแรกเขาก็กังวลมาก กลัวว่าคนจะจับได้ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ ตั้งแต่ใช้ไส้พิเศษนี้ กิจการของร้านก็พุ่งทะยาน ราวกับว่าวติดลมบน มีคนมาต่อแถวรอซื้อทุกวัน จากที่เคยขายได้วันละ 200 ลูก ตอนนี้เขาทำเพิ่มเป็น2เท่า ก็ยังขายไม่พอ 3 วันต่อมา ไส้เนื้อสูตรทำเองก็ใกล้จะหมดแล้ว ในหัวของเขาตอนนั้นคิดแต่เรื่องหาเงิน ถึงขั้นคิดหาวัตถุดิบพิเศษนี้มาเพิ่ม ดังนั้นแทนที่จะมองลูกค้าเป็นคนมาซื้อซาลาเปา เล่าเฝิงเริ่มพิจารณาว่า พวกเขาอ้วนไหม หลอกง่ายไหม มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรหรือเปล่า และเหมาะที่จะมาทำเป็นไส้ซาลาเปาหรือไม่ เขาเริ่มคัดเลือกวัตถุดิบจากลูกค้าของตัวเอง ระหว่างที่มองหาสายตาของเล่าเฝิงก็ไปหยุดอยู่ที่คู่สามีภรรยา ซินหมินฮวา ที่กำลังเตรียมตัวจะออกจากปักกิ่ง เล่าเฝิงคิดว่าคนกลุ่มนี้คงไม่มีคนรู้จักมากนัก และถ้าพวกเขาหายตัวไปก็คงไม่มีใครรู้ เขาจึงตัดสินใจลงมือกับพวกเขา เมื่อคู่สามีภรรยามาซื้อซาลาเปา เล่าเฝิงจึงถามว่าพวกเขาจะไปเมื่อไหร่ และบอกว่าจะเก็บซาลาเปาไว้ให้ พวกเขาเอาไปกินระหว่างเดินทาง เล่าเฝิงยังวานให้สามีของคุณซินหมินฮวา ซึ่งก็คือคุณหลี่ ให้ช่วยเย็บหมอนขนเป็ด2ใบที่บ้านเขา แล้วค่อยเอาซาลาเปากลับไปทีเดียว เมื่อถึงวันนัด เล่าเฝิงพาคุณหลี่เข้าไปในบ้าน แล้วล็อกประตูแน่นหนา เล่าเฝิงบอกว่าเตรียมซาลาเปาไว้แล้ว และพาคุณหลี่เข้าไปในครัว ที่นั่นมีหม้อใบใหญ่ใส่ไส้เนื้อเต็มเปี่ยม และอุปกรณ์หั่นเนื้อมากมาย เล่าเฝิงบอกให้คุณหลี่กินซาลาเปารองท้องก่อนเริ่มงาน คุณหลี่เห็นซาลาเปาน่ากิน ก็หยิบกินไปลูกหนึ่ง แล้วใช้กล่องตักเพิ่มอีก2-3ลูก เพื่อเอากลับไปฝากภรรยา ขณะที่คุณหลี่กำลังก้มลงหยิบซาลาเปา เล่าเฝิงก็ใช้ไม้กลิ้งแป้งฟาดเขาที่ท้ายทอยอย่างแรง จนคุณหลี่หมดสติ ไม่หยุดเพียงแค่นั้น เล่าเฝิงลงมือซ้ำจนกระทั่งคุณหลี่หยุดหายใจ จากนั้นเขาก็ยกร่างเหยื่อขึ้นบนโต๊ะ และเริ่มกระบวนการชำแหละอันป่าเถื่อนเหมือนเดิม ต่อมาเล่าเฝิงไปหาคุณซินหมินฮวา บอกว่าคุณหลี่ฝากให้เธอไปช่วยงาน เธอจึงรีบเก็บของและตามไปที่บ้านเล่าเฝิง เมื่อเธอเดินตามเขาเข้าไปในครัว ก็เห็นสามีนอนแน่นนิ่งอยู่บนโต๊ะ ยังไม่ทันจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอก็ถูกเล่าเฝิงใช้ไม้กลิ้งแป้งฟาดเข้าที่ศีรษะ ครั้งนี้เล่าเฝิงไม่ได้แปรรูปทันที แต่หั่นเนื้อเป็นก้อนใหญ่ หมักด้วยซีอิ๊วและเกลือเพื่อป้องกันการเน่าเสีย แล้วแช่ไว้ในตู้แช่แข็ง ส่วนเครื่องในก็นำไปเจียวเป็นน้ำมัน เล่าเฝิงพบว่าน้ำมันจากเครื่องในเมื่อแข็งตัวจะมีสีเหลืองอ่อนและส่งกลิ่นหอมหวาน ถ้าเติมน้ำมันส่วนนี้ลงในไส้ขนม รสชาติจะเข้มข้นมาก ด้วยเหตุนี้ซาลาเปาของเขาจึงขายดีกว่าเดิมมาก ผู้คนต่างมาต่อแถวรอซื้อตั้งแต่เช้าตรู่ และเมื่อไส้หมด เขาก็จะเอาเนื้อจากตู้แช่แข็งออกมาทำต่อ กิจการที่รุ่งเรืองทำให้เล่าเฝิงโกยเงินได้เป็นกอบเป็นกำ และเขามักจะคิดหาวัตถุดิบใหม่ๆ อยู่เสมอ เพชฌฆาตรายนี้ไม่รู้เลยว่า ความลับเรื่องไส้ซาลาเปาของเขากำลังจะถูกเปิดโปง เช้าวันที่ 16 กรกฎาคม ร้านซาลาเปาของเล่าเฝิงมีลูกค้าแน่นขนาดเป็นพิเศษทำให้เขาดีใจจนเนื้อเต้น แต่ก็กังวลมากเช่นกัน เพราะไส้เนื้อสูตรพิเศษที่ทำไว้เมื่อหลายวันก่อนใกล้จะหมดแล้ว เขาต้องคิดคำนวณว่าจะหาวัตถุดิบเพิ่มได้อย่างไร เขาจึงคิดจะออกไปหาวัตถุดิบตามชานเมืองหรือสถานที่ห่างไกล ได้ยินว่าแถวเหยียนชิ่งมีเหมืองถ่านหินเล็กๆ อยู่บ้าง คนงานที่นั่นส่วนใหญ่มาจากพื้นที่ห่างไกลรอบๆปักกิ่ง และหลายคนยังเป็นอาชญากรหลบหนีคดี หากพวกเขาหายตัวไปกระทันหันก็ยากที่จะถูกจับได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือ พวกเขาหลอกง่าย เหล่าเฝิงยังคิดอีกว่า ถ้าไส้ซาลาเปาทำจากคนที่มีกล้ามเนื้อแน่น ๆ จากการใช้แรงงาน เนื้อน่าจะมีรสชาติอร่อยกว่า เขาจึงวางแผนแกล้งทำเป็นรับสมัครคนไปฝึกงาน แล้วค่อยลงมือ เขาลงประกาศรับสมัครเด็กฝึกงานในหนังสือพิมพ์ พร้อมข้อเสนอที่น่าสนใจ อย่างที่พักและอาหารฟรี เช้าวันรุ่งขึ้น เขานั่งรถไปที่เหยียนชิ่ง และติดประกาศรับสมัครงานอย่างเปิดเผย ซึ่งดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ไม่น้อย แต่เล่าเฝิงไม่พอใจคนพวกนี้ พวกเขามีครอบครัวและทำงานเป็นกลุ่ม จึงไม่เหมาะที่จะลงมือ ตอนนั้นเองเขาสังเกตเห็นคนคนหนึ่งที่อยู่นอกฝูงชน พยายามเบียดเข้ามาแต่ไม่สำเร็จ เล่าเฝิงถามเขาว่ามาหางานทำหรือเปล่า คนคนนั้นตอบรับอย่างเขินอาย เล่าเฝิงเห็นว่าเขาแข็งแรงและดูซื่อบื้อ คนแบบนี้หลอกง่าย และเนื้อก็น่าจะอร่อย เขาจึงเลือกคนนี้ ชายหนุ่มร่างกายกำยำคนนี้ชื่อต้าชวน เป็นชาวนาที่ซื่อสัตย์จริงใจ วันนั้นเล่าเฝิงพาต้าชวนขึ้นรถไฟกลับเข้าเมืองทันที เมื่อพวกเขามาถึงร้านซาลาเปา ก็เป็นเวลา5:30ตอนเย็นแล้ว เมื่อมาถึงเล่าเฝิงจัดที่กินที่อยู่ให้ต้าชวนแบบง่ายๆ เขาส่งซาลาเปาให้ต้าชวน2-3ลูก บอกให้กินเสร็จแล้วไปอาบน้ำให้สะอาด แถมยังสั่งให้อาบน้ำซ้ำหลายๆรอบ ต้าชวนยิ้มและพยักหน้าอย่างซื่อๆ ตอนนั้นเขาแค่คิดว่าเล่าเฝิงเป็นคนรักความสะอาด หลังจากอาบน้ำเสร็จ เล่าเฝิงบอกให้ต้าชวนนอนบนโต๊ะใหญ่ในครัว และกำชับให้ตื่นตอนตี 4พรุ่งนี้เช้าเพื่อมาทำไส้เนื้อ ต้าชวนเชื่อฟัง ขนผ้าห่มและหมอนเข้าไปนอนในครัว กลางดึกคืนนั้น ต้าชวนนอนไม่หลับ ในหัวเอาแต่คิดเรื่องที่ว่าหลังจากฝึกงานเสร็จแล้วจะหาเงินด้วยตัวเองอย่างไร ทันใดนั้น เขารู้สึกถึงลมแรงพัดผ่านขา หันกลับไปมองก็เห็นประตูตู้แช่แข็งปิดไม่สนิท ต้าชวนรีบปีนลงมาปิดประตูตู้เพราะกลัวเปลืองไฟ เนื่องจากใช้ไม่เป็น เขาผลักแรงๆ หลายครั้งก็ยังปิดไม่ได้ เขาคิดว่าถ้าจัดของข้างในให้เรียบร้อย คงจะปิดง่ายขึ้น เขาจึงเปิดประตูตู้ออกแรงๆ แล้วก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อพบขาของมนุษย์สีเหลืองอ่อนอยู่ข้างใน เขาทรุดลงนั่งกับพื้นด้วยความตกตะลึง จังหวะเดียวกับที่เล่าเฝิงเดินเข้ามาพอดี ต้าชวนถามด้วยความตื่นตระหนกว่า อาจารย์ครับ นั่นอะไรน่ะ เล่าเฝิงยิ้มอย่างใจเย็น แล้วตอบว่า ขาคนไง จะอะไรซะอีก จริงๆ แล้วเล่าเฝิงไม่ได้ตั้งใจจะให้เขาเห็นขาคนนั้น แต่เป็นเพราะตัวล็อกตู้แช่แข็งเสีย มันเลยเปิดออกมาเองโดยบังเอิญ เล่าเฝิงยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ถือไม้กลิ้งแป้ง เดินตรงเข้าไปหาเขาช้าๆ ตอนนั้นเองต้าชวนถึงได้รู้ว่าเล่าเฝิงคือฆาตกร เขาจึงร้องขอชีวิต เล่าเฝิงโกหกว่าสิ่งที่เห็นเมื่อกี้เป็นแค่ขาหมู ทันทีที่ต้าชวนหันหลังกลับไปดูให้ชัดๆ เล่าเฝิงก็ใช้ไม้กลิ้งแป้งฟาดเข้าที่หัวเขาอย่างแรง จังหวะเดียวกัน ตำรวจที่ได้ยินเสียงร้องก็รีบบุกเข้ามาจับกลุ่มเล่าเฝิง เมื่อถูกนำตัวไปห้องสอบสวน ตอนแรกเล่าเฝิงยืนกรานปฏิเสธ และยังเถียงข้างๆขู่ๆ เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ หัวหน้าทีมสืบสวนอย่างเล่าเหลียง จึงแบ่งทีมออกเป็น3กลุ่ม กลุ่มหนึ่งรับผิดชอบการสอบปากคำต่อเนื่อง 8 ชั่วโมง เพื่อทำลายกำแพงจิตวิทยาของเล่าเฝิง ตอนแรกเล่าเฝิงยังมีสติโต้ตอบได้ แต่สภาพจิตใจของเขาค่อยๆอ่อนล้าลงเรื่อยๆ ทีมสอบสวนยังคงถามคำถามเดิมซ้ำๆ และเมื่อเขาจะหลับ พวกเขาก็ไม่ให้หลับ และบังคับให้ตอบคำถาม จนถึงเช้าวันรุ่งขึ้น หน้าของเล่าเฝิง แดงก่ำเพราะอดนอนมา2 วัน ถึงอย่างนั้นทีมสอบสวนก็ยังกดดัน จนเขาเหนื่อยล้าถึงขีดสุด จนต้องยอมเปิดปากเล่าความจริงทั้งหมด และรับสารภาพในความผิดของตน และในที่สุด คดีก็ถูกส่งฟ้องศาล เล่าเฝิงถูกตัดสินประหารชีวิตจากอาชญากรรมอันโหดเหี้ยม ไม่น่าเชื่อว่าร้านซาลาเปาชื่อดังจะซ่อนความโหดร้ายไว้เบื้องหลังได้ขนาดนี้ เพื่อควบคุมข้อมูลและไม่ให้สังคมตื่นตระหนก ตำรวจจึงดำเนินการสืบสวนคดีนี้ ภายใต้การรักษาความลับอย่างเข้มงวด และกว่า 10 ปีให้หลัง เรื่องราวนี้ถึงค่อยๆ ถูกเผยแพร่ออกสู่ภายนอก แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับแผนการอันชั่วร้าย และวิธีการอันป่าเถื่อนของเพชฌฆาตในคดีนี้ คอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆ บนช่องของเราด้วยนะครับ